หลงทางก็ยิ้มผมชอบประเทศนี้บ้างผมไปมายี่สิบกว่าประเทศท่านผู้ฟังผมรักคนไทยที่สุดไม่ได้แกล้งพูดจริงๆแล้วผมมีทุกวันนี้ได้ด้วยครับแผ่นดินไทยเพราะผมเป็นลูกพระพุทธเจ้านิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาคนเราเกิดมาต้องมีความกตัญญูกตเวทีรู้คุณค่าของอะไรครับบุญคุณที่เราได้จากพ่อแม่แผ่นดินจริงไหมครับท่านผู้ฟัง นั่นแหละก็คือคนดีจริงคิดเนี่ยพระพุทธองค์บอกอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันยังไม่บรรลุไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสอนธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน ประเภทเนี่ยเพื่อไป neutralize ก็คือครับกระแทก negative thinking หมดเลยท่านสอนหมดเลยครับตรงข้ามโอเคฉะนั้นเราต้องด้านซ้ายท่านสอนนะครับให้มองทุกอย่างเป็นอนิจจังอะไรครับทุกขังอนัตตา โอเค แต่มันมันมันจะไม่เชื่อหรอกเราต้องสอนมันไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยๆโอเคแต่เราจะใช้ตอนฟังดีๆนะครับตอนที่เราเสียหลัก ตอนที่เราทุกข์แล้วโอ้ยเขาด่าเรา มาแล้วนะเขาด่าเราพระองค์หมดเลยว่าบอกว่าอะไรครับต้องใช้อะไรครับเมตตา โอเคก็คืออะไรครับรับรู้แล้วรู้ว่ามันเฮิร์ตนะโอ้ยเจ็บละทวยหนอเจ็บหนอเขาด่าเราด่าเรา โอเคเมื่อฟังดีๆนะครับคุณรู้ว่าคุณเจ็บมากๆปุ๊บเนี่ยจิตมันจะนิ่ง มันจะยอมรับผลที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับตัวมรรคแปดมันจะเกิด intuitive wisdom มันจะเข้าใจเองว่าทำไมเขาด่าเราลึกซึ้งมากเราปฏิบัติทั้งหมดก็คือเพื่อได้อันนี้ละ ขอบคุณครับ <laughs> ต้องรู้เนื้อเลยครับรู้ตัวมองต้องเห็นฟังต้องได้ยินสัมผัสต้องรู้สึกเนี่ยดมต้องได้กลิ่นชิมต้องลิ้มรสนะคนที่บอกคำนี้ที่ดังที่สุดในโลกคือลีโอนาร์โด ดาวินชีคนวาดภาพโมนาลิซา and the Last Supper มาละเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย you look but you don't see คุณมองแต่คุณไม่เห็นเฮ้ยไม่เห็นทักเลยโอ้โทษทีคิดนั่นคิดนี่อยู่เป็นไหมครับเป็นเนี่ย you listen but you don't hear โทษทีตะกี้ใจลอยพูดใหม่พูดอีกทีหนึ่งสิเป็นไหมครับเป็น คนไทยเขินเอง พร้อมเสมอนะครับ โอ้เอาตรงกลางเลยนะครับ เพราะเราอยู่กับปัจนะครับปัจจุบัน เวลาเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ปัจจุบันทุกจะมาเยือนเราไม่ได้ไม่มีทางเพราะเราอยู่กับปัจนะครับปัจจุบัน เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย you look but you don't see you listen but you don't hear you touch but you don't feel you speak but you don't think คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น